คดีฟ้องเพิกถอนมติถอดถอนโจทก์ออกจากตำแหน่งประธานกรรมการ และตัวแทนตามกฎหมายของบริษัท รวมทั้งตำแหน่งตัวแทนตามกฎหมายของบริษัทที่จดทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่มีอำนาจของรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชอช้างโจทก์บริษัทรอเรือกับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้อง และแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสี่เพิกถอนมติที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากจำเลยทั้งสี่ไม่ดำเนินการให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา ห้ามมิให้จำเลยทั้งสี่นำมติที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งไปใช้แสดงอ้างต่อบุคคลใด หรือหน่วยงานใดทั้งในประเทศและต่างประเทศ จำเลยทั้งสี่ให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องค่าราชธรรมเนียมและค่าทนายความให้เป็นพับโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนค่าราชธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังเป็นยุติว่าบริษัทรอเรือจำเลยที่หนึ่งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โจทก์ซึ่งมีชื่อในภาษาจีนว่าเหยียนและจำเลยที่สองถึงที่สี่ เป็นกรรมการของบริษัทจำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่หนึ่งจัดตั้งขึ้นโดยไม่โดยมีวัตถุประสงค์ในการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มทุกชนิด ต่อมา จำเลยที่หนึ่ง เข้าถือหุ้นของบริษัทรอเรือซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนใน สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อประกอบธุรกิจ ผลิตผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้อกอไก่หรือรอเรือในสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยที่สองในฐานะกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง มีหนังสือเชิญประชุมคณะกรรมการของจำเลยที่หนึ่งโดยนัดประชุม ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อถึงกำหนดวันนัดประชุมมีการประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งตามสถานที่ที่กำหนดดังกล่าวโดยมีจำเลยที่สองถึงที่สี่เข้าร่วมประชุม ส่วนโจทก์ไม่ได้เข้าร่วมประชุม ที่ประชุมมีมติถอดถอนโจทก์ออกจากตำแหน่งกรรมการ ตำแหน่งประธานกรรมการ และตำแหน่งตัวแทนของกฎหมายตัวแทนตามกฎหมายของบริษัทรอเรือ รวมทั้งตำแหน่งตัวแทนตามกฎหมายของบริษัทที่จดทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่มีอำนาจของรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน และ ถอดถอนนางสาววรพนิช นางสาวเฟยและนายจางออกจากตำแหน่งกรรมการบริหาร ออกจากตำแหน่งกรรมการของบริษัทรอเรือ แล้วมีมติแต่งตั้งนายยิบดำรงตำแหน่งกรรมการ ตำแหน่งประธานกรรมการและ ตำแหน่งตัวแทนตามกฎหมายของบริษัทรอเรือ แต่งตั้งจำเลยที่สามนางสาวนุชลีและนางสาววันวิมลเป็นกรรมการของบริษัทรอเรือ และแต่งตั้งจำเลยที่สองเป็นตัวแทนตามกฎหมายของบริษัทดังกล่าวที่จดทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่มีอำนาจของรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีนโดยให้มีผลทันที และให้บริษัทเรือดำเนินการตามระเบียบต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปตามมติที่ประชุมภายใน สิบสี่ วัน ต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โจทก์มีหนังสือถึงจำเลยที่สองถึงที่สี่ขอคัดค้าน และเพิกถอนการประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า มีเหตุ ให้เพิกถอนมติที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือไม่ โดยโจทก์ฎีกาข้อแรกว่า เมื่อข้อบังคับของจำเลยที่หนึ่งไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการบริษัทไว้เป็นการเฉพาะ จึงต้องนำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวกับการนัดเรียกและการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น หรือนำข้อบังคับเกี่ยวกับการประชุมกรรมการของบริษัทรอเรือ ที่กำหนดให้ต้องบอกกล่าวนัดประชุมกรรมการล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วันมาปรับใช้ ในฐานะเป็นบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง เมื่อจำเลยที่สองบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง ในระยะเวลากระชั้นชิด โจทก์พักอาศัยอยู่ในสาธารณรัฐประชาชนจีนย่อมไม่อาจเดินทางกลับมาร่วมประชุมได้ทัน การบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่ชอบนั้นเห็นว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บัญญัติว่า บรรดาบรรดาบริษัทจำกัดให้มีกรรมการคนหนึ่งหรือหลายคนด้วยกันจัดการตามข้อบังคับของบริษัท และอยู่ในความครอบงำของที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นทั้งปวง กรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงต้องจัดการบริษัทตามข้อบังคับของบริษัทและอยู่ในความครอบงำของที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นตามบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าว โดยข้อเท็จจริงได้ความว่า ในการเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง ไม่มีข้อบังคับของจำเลยที่หนึ่งกำหนดระยะเวลาในการเรียกประชุมกรรมการไว้เป็นการเฉพาะ และปรากฏตามรายงานการประชุมตั้งบริษัทจำเลยที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ว่าที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นข้อบังคับของบริษัท ดังนั้น ในการเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงต้องอยู่ภายใต้บังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่บัญญัติว่า กรรมการคนหนึ่งคนใด จะนัดเรียกให้ประชุมกรรมการเมื่อใดก็ได้ อันเป็นกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะสำหรับการเรียกประชุมกรรมการบริษัท ซึ่งในกรณีนี้กฎหมายมิได้กำหนดขั้นตอน และวิธีการบอกกล่าวเรียกประชุมไว้ และเมื่อการเรียกประชุมกรรมการบริษัทมีกฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะให้กรรมการนัดเรียกประชุมเมื่อใดก็ได้ กรณีจึงไม่อาจนำวิธีการบอกกล่าวเรียกประชุมตามมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นบทบัญญัติ ที่ใช้ในการเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นของบริษัทมาใช้บังคับในฐานะเป็นบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ ดังที่โจทก์ฎีกาได้ จำเลยที่สองในฐานะกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงสามารถเรียกประชุมกรรมการเมื่อใดก็ได้ โดยข้อเท็จจริงปรากฏว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยที่สองในฐานะกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง ได้มีหนังสือขอเชิญประชุมคณะกรรมการ ของจำเลยที่หนึ่ง โดยส่งหนังสือเชิญประชุมไปยังโจทก์ตามที่อยู่ที่โจทก์แจ้งไว้ในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น นอกจากนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยที่สองยังส่งสำเนาหนังสือเชิญประชุมทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ไปถึงนายพินิจ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโจทก์เพื่อขอเชิญประชุมในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยโจทก์ทราบถึงการนัดประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งในวันดังกล่าวแล้ว ที่โจทก์อ้างว่าจำเลยที่สองบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งในระยะเวลากระชั้นชิด โจทก์พักอาศัยอยู่ในสหรัฐสาธารณรัฐประชาชนจีนย่อมไม่อาจเดินทางกลับมาร่วมประชุมได้ทันนั้น เมื่อพิจารณาถึงระยะเวลาในการเรียกประชุมกรรมการในครั้งนี้เปรียบเทียบกับการเรียกประชุมกรรมการจำเลยที่หนึ่งในครั้งอื่นๆซึ่งข้อเท็จจริงได้ความว่า กรรมการจำเลยที่หนึ่งเคยนัดเรียกประชุมคณะกรรมการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีการส่งหนังสือเชิญประชุมแก่โจทก์ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนวันนัดประชุมประมาณ หก วัน และในการประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการส่งหนังสือเชิญประชุมแก่โจทก์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนวันนัดประชุมประมาณ หก วัน เห็นได้ว่า ระยะเวลาในการเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งในครั้งนี้ก็มีระยะเวลาใกล้เคียงกับการเรียกประชุมในครั้งอื่นๆ โดยที่โจทก์ มิได้โต้แย้งว่าเป็นการบอกกล่าวเรียกประชุมที่ไม่ชอบ และแม้ในช่วงระยะเวลาที่มีการส่งหนังสือเชิญประชุมแก่โจทก์ โจทก์พักอาศัยอยู่ใน สาธารณรัฐประชาชนจีนก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาถึงระยะเวลาในการเดินทางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประเทศไทย ประกอบกับโจทก์เองก็มีเครื่องบินส่วนตัว โจทก์จึงมีเวลาเพียงพอที่จะเดินทางมาร่วมประชุมในวันนัดได้ กรณีถือได้ว่า เป็นการบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนวันประชุมเป็นเวลาพอสมควรแล้ว ส่วนที่โจทก์ฎีกาว่าเมื่อจำเลยที่หนึ่งไม่มีข้อบังคับกำหนดระยะเวลาการบอกกล่าวเรียกประชุม กรรมการบริษัทไว้กรณีต้องนำข้อบังคับของบริษัทรอเรือ มาใช้บังคับแก่การบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งนั้นเห็นว่า ข้อบังคับของบริษัทเป็นข้อตกลงในการจัดการงานของบริษัทที่ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมตั้งบริษัท ข้อบังคับที่จดทะเบียนไว้สำหรับบริษัทใดย่อมใช้บังคับสำหรับบริษัทนั้น เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า บริษัทรอเรือเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นในลักษณะของกิจการร่วมค้า ตามกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีนและเป็นนิติบุคคลที่แยกต่างหากจากจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของประเทศไทย โดยจำเลยที่หนึ่งเป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายหนึ่งในบริษัทรอเรือเท่านั้น แม้นสัญญาร่วมลงทุนของบริษัทรอเรือข้อ ยี่สิบสาม จะกำหนดว่าการเรียกประชุมกรรมการบริษัทต้องเรียกประชุมล่วงหน้า สิบห้า วันก็ตาม แต่เมื่อที่ประชุมของจำเลยที่หนึ่งให้ใช้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นข้อบังคับของบริษัทจำเลยที่หนึ่ง โดยไม่ได้ตกลงให้นำข้อบังคับของบริษัทรอเรือมาใช้เป็นข้อบังคับของจำเลยที่หนึ่งด้วย ระยะเวลาในการบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของบริษัทรอเรือที่กำหนดให้ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วันจึงไม่มีผลผูกพันจำเลยที่หนึ่ง เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า จำเลยที่สองบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการล่วงหน้าก่อนวันประชุมเป็นเวลาพอสมควรดังที่วินิจฉัยไว้ข้างต้นแล้ว การบอกกล่าวเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงชอบแล้ว ส่วนที่โจทก์ฎีกาอ้างว่า วาระการประชุมไม่ได้ระบุวาระเรื่องการเปลี่ยนแปลงกรรมการในบริษัทรอเรือ การที่ที่ประชุมมีมติในเรื่องดังกล่าวซึ่งไม่ได้กำหนดในวาระการประชุมจึงไม่ชอบนั้นเห็นว่าการออกหนังสือเชิญประชุมคณะกรรมการระบุวาระการประชุมว่าเรื่องต่างๆรวมถึง มาตรการที่เหมาะสมที่เกี่ยวข้องกับผู้แทนของจำเลยที่หนึ่งในฐานะกรรมการของบริษัทรอเรือ ในสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อพิจารณาถึงวาระการประชุมตามที่กำหนดไว้ในเอกสารดังกล่าวย่อมเป็นที่เข้าใจได้ว่า เป็นวาระการประชุมเกี่ยวกับ การกำหนดมาตรการใดๆที่เหมาะสมที่เกี่ยวข้องกับผู้แทนของจำเลยที่หนึ่ง ที่ดำรงตำแหน่งในฐานะกรรมการของบริษัทรอเรือใน สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งครอบคลุมรวมถึงการคงอยู่ หรือการถอดถอน หรือการแต่งตั้งผู้แทนของจำเลยที่หนึ่งที่ดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทดังกล่าวด้วย การที่ที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งได้พิจารณาและลงมติให้ถอดถอนโจทก์กับพวกซึ่งเป็นตัวแทนของจำเลยที่หนึ่ง ที่ได้รับแต่งตั้งให้เข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการของบริษัทเรือ ในสาธารณรัฐประชาชนจีนออกจากตำแหน่ง และแต่งตั้งบุคคลอื่นแทนจึงเป็นการพิจารณาและลงมติในวาระหรือเรื่องที่กำหนดไว้ ข้ออ้างตามฎีกาของโจทก์จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟัง ส่วนที่โจทก์ฎีกาอ้างว่าการประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจัดประชุมในสถานที่ห่างไกล จากที่ทำการของจำเลยที่หนึ่ง ทำให้ไม่สะดวกต่อการเดินทาง เป็นการประชุมที่ไม่ชอบนั้นเห็นว่า แม้นจำเลยที่สองจะเรียกประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งโดยจัดประชุมขึ้นที่บ้านเลขที่สองแปดแปด ซึ่งมิใช่ที่ทำการของจำเลยที่หนึ่งก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงได้ความว่า ในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดของจำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมา ก็มีการจัดประชุมที่บ้านเลขที่ดังกล่าว ซึ่งโจทก์สามารถเดินทางมาเข้าร่วมประชุมได้ ข้ออ้างของโจทก์ที่ว่าการกำหนดสถานที่ในการประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งเป็นการไม่ชอบ จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังเช่นกัน ส่วนที่โจทก์ฎีกาอ้างว่าการปลดโจทก์ออกจาก การเป็นผู้แทนทางการค้าที่สาธารณรัฐประชาชนจีน มีผลทำให้เป็นการเปลี่ยนแปลงกรรมการของบริษัทรอเรือและมีความสำคัญเท่ากับการเปลี่ยนแปลงกรรมการของจำเลยที่หนึ่ง จึงต้องใช้มติที่ประชุมผู้ถือหุ้น ทั้งคณะกรรมการของจำเลยที่หนึ่งไม่มีอำนาจลงมติถอดถอนกรรมการของบริษัทรอเรือ ซึ่งเป็นคนละนิติบุคคลกับจำเลยที่หนึ่งออกจากตำแหน่งนั้นเห็นว่า ข้อเท็จจริงได้ความว่าบริษัทรอเรือเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นในลักษณะของกิจการร่วมค้าตามกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งตามสัญญาร่วมลงทุนของบริษัทรอเรือ พร้อมคำแปลข้อ สิบแปด และข้อบังคับของบริษัทข้อ ยี่สิบ กำหนดให้คณะกรรมการของบริษัทรอเรือประกอบด้วยกรรมการเจ็ดคน ซึ่งได้รับแต่งตั้งจากคู่สัญญาฝ่ายต่างๆที่เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทรอเรือตามสัดส่วนการถือหุ้น และสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมการของบริษัทภายในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งในกรณีที่มีเหตุพิเศษเช่นนี้เห็นได้ว่า บริษัทรอเรือเป็นนิติบุคคลและมีคณะกรรมการของบริษัทแยกต่างหากจากบริษัทจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น การที่ ที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งมีมติถอดถอนโจทก์กับพวกออกจากการเป็นผู้แทนของจำเลยที่หนึ่ง ที่เข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในบริษัทรอเรือจึงมิใช่เป็นการถอดถอนโจทก์ออกจากการเป็นกรรมการของบริษัทจำเลยที่หนึ่ง ที่จะต้องอยู่ภายใต้บังคับแห่งประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กำหนดให้การแต่งตั้งหรือถอดถอนกรรมการบริษัทต้องกระทำโดยมติที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นตามที่โจทก์ฎีกาแต่อย่างใด และเมื่อสัญญากิจการร่วมค้าของบริษัทรอเรือกำหนดให้ผู้ถือหุ้นของบริษัทรอเรือ แต่งตั้งผู้แทนฝ่ายของตนเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการของบริษัทรอเรือตามสัดส่วนการถือหุ้น โดยจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทรอเรือ อัตราส่วนร้อยละแปดสิบแปดของทุนจดทะเบียน จึงมีสิทธิ์แต่งตั้งกรรมการได้สี่คน ซึ่งจำเลยที่หนึ่งแต่งตั้งโจทก์กับพวกอีกสามคนเป็นผู้แทนของจำเลยที่หนึ่ง ดำรงตำแหน่งในฐานะกรรมการของบริษัทรอเรือเช่นนี้ การที่ที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งมีมติถอดถอนโจทก์กับพวกอีกสามคนออกจากการเป็นผู้แทนของจำเลยที่หนึ่ง ในการดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการของบริษัทรอเรือ จึงมีผลเป็นเพียงการเปลี่ยนตัวบุคคลที่เป็นผู้แทนที่จะไปดำรงตำแหน่งกรรมการฝ่ายของจำเลยที่หนึ่งในบริษัทรอเรือ ตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ในสัญญากิจการร่วมค้าของบริษัทรอเรือเท่านั้น ที่ประชุมกรรมการของจำเลยที่หนึ่งจึงมีอำนาจที่จะพิจารณาและลงมติในเรื่องดังกล่าวได้ ส่วนการที่จำเลยทั้งสี่จะนำมติที่ประชุมดังกล่าวไปดำเนินการจดทะเบียนแก้ไขเปลี่ยนแปลงอำนาจของโจทก์ หรือใช้กับบริษัทรอเรือหรือบุคคลภายนอกในสาธารณรัฐประชาชนจีนได้หรือไม่ ย่อมต้องเป็นไปตามกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อไม่ปรากฏว่าการนัดเรียกประชุมกรรมการจำเลยที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และการลงมติในการประชุมฝ่าฝืนต่อกฎหมายหรือข้อบังคับของบริษัท จึงไม่มีเหตุที่จะเพิกถอนมติที่ประชุมของจำเลยที่หนึ่งดังกล่าว สำหรับฎีกาข้ออื่นของโจทก์ล้วนเป็นรายละเอียด ปลีกย่อยไม่มีผลของไม่ทำให้ผลของคดีเปลี่ยนแปลงไปได้จึงไม่เป็นสาระแก่คดี ศาลฎีกาไม่จำต้องวินิจฉัยที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน ข้าราชธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่ กฎหมายนั้น ต้องใช้ในบรรดากรณีซึ่งต้องด้วยบทบัญญัติใดๆแห่งกฎหมายตามตัวอัก ตามตัวอักษร หรือตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆมาตราสี่วรรคสอง เมื่อไม่มีบทกฎหมายที่จะยกมาปรับคดีได้ ให้วินิจฉัยคดีนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีเช่นว่านั้นให้วินิจฉัยคดีอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง และถ้าบทกฎหมายเช่นนั้นก็ไม่มีด้วยให้วินิจฉัยตามหลักกฎหมาย ทั่วไป ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บรรดาบริษัทจำกัดให้มีกรรมการคนหนึ่งหรือหลายคนด้วยกัน จัดการตามข้อบังคับของบริษัท และอยู่ในความครอบงำของที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นทั้งปวง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อันผู้เป็นกรรมการนั้นเฉพาะแต่ ที่ประชุมใหญ่เท่านั้นอาจจะตั้งหรือถอดถอนได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบสอง กรรมการคนหนึ่งคนใด จะนัดเรียกให้ประชุมกรรมการเมื่อใดก็ได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มาตรานี้วรรคหนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แก้ไข บัญญัติว่า มาตรา หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคหนึ่ง คำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่ ให้ส่งทางไปรษณีย์ตอบรับไปยังผู้ถือหุ้นทุกคน ที่มีชื่อในทะเบียนของบริษัทก่อนวันนัดประชุมไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน แต่ในกรณีที่บริษัทมีหุ้นชนิดที่มีใบหุ้นออกให้แก่ผู้ถือ ให้โฆษณาในหนังสือพิมพ์แห่งท้องที่อย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตามหลักเกณฑ์ วิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงก่อนวันนัดประชุมไม่น้อยกว่าเจ็ดวันด้วย หากเป็นคำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่เพื่อลงมติพิเศษให้กระทำการดังกล่าวก่อนวันนัดประชุมไม่น้อยกว่าสิบสี่วัน มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคสอง วรรคนี้ไม่ได้แก้ไข บัญญัติว่า คำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่นั้นให้ระบุสถานที่ วันเวลาและสภาพแห่งกิจการที่จะได้ประชุมปรึกษากัน และในกรณีที่เป็นคำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่เพื่อลงมติพิเศษให้ระบุข้อความที่จะนำเสนอให้ลงมติด้วย